สิบ ประเทศร่ำรวยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบห้า ความร่ำรวยคือสิ่งที่ทุกคนต่างปรารถนา แต่ในความจริงแล้วกลับไม่ง่ายเลย เพราะขึ้นอยู่ความเจริญที่มีผลโดยตรงต่อความมั่นคงทางฐานะความเป็นอยู่ของประชาชน โดยประเทศที่ร่ำรวยส่วนใหญ่มักมีรากฐานที่แข็งแกร่งทั้งภาคการเงินที่ทรงอิทธิพล การบริหารจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญก็คือนโยบายรัฐบาลที่ชาญฉลาด รายการ Top Rank ใน อี พี นี้จะพาทุกคนไปเจาะลึก สิบ อันดับประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยอ้างอิงจาก จี ดี พี และกำลังซื้อต่อหัวสูงสุดในโลก จะมีประเทศไหนบ้าง ต้องติดตามชมให้จบคลิปนะครับ อันดับ สิบ เดนมาร์ก เดนมาร์ก ประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย โดดเด่นด้วยกำลังซื้อที่สูงถึง แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านหนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี เศรษฐกิจของเดนมาร์กมีเสถียรภาพอย่างยิ่ง สะท้อนจากอัตราการว่างงานที่ต่ำ ผลมาจากนโยบายตลาดแรงงานที่เข้มแข็งมาก เน้นการลดการว่างงานในกลุ่มเยาวชน และส่งเสริมความพร้อมในการทำงาน สินค้าส่งออกสำคัญของเดนมาร์กคือกังหันลมและยา หลังเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจจากภาคการเกษตร สู่ยุคที่เน้นภาคบริการและอุตสาหกรรมไฮเทค ให้ความสำคัญกับพลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะพลังงานลม โดยนโยบายการคลังของเดนมาร์กได้มุ่งเน้นความยั่งยืนในระยะยาว อันดับ เก้า สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกายืนหยัดในฐานะมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกอย่างแท้จริง ด้วยนโยบายที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกได้ ประชาชนมีกำลังซื้อสูงถึง แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านหนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี สะท้อนถึงมาตรฐานความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวโน้มประชากรที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนลดลงอย่างต่อเนื่อง สหรัฐยังเป็นศูนย์กลางสำคัญของการพัฒนาทางการเงินและเทคโนโลยี โดดเด่นด้วยอุตสาหกรรมหลักอย่างปิโตรเลียม เหล็กกล้า ยานยนต์ การบิน และอวกาศ รวมถึงโทรคมนาคมที่ก้าวหน้านอกจากนี้ตลาดแรงงานของสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และมีอัตราการจ้างงานที่สูง สิ่งเหล่านี้ล้วนเสริมให้สถานะทางเศรษฐกิจของสหรัฐแข็งแกร่งและมีบทบาทสำคัญบนเวทีโลก อันดับ แปด กายอานา กายอานาประเทศในทวีปอเมริกาใต้กำลังก้าวสู่ความมั่งคั่งอย่างน่าจับตา โดยกำลังซื้อที่สูงถึง เก้าหมื่น สี่พันสองร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามล้านสองแสน บาทต่อคนต่อปี นับตั้งแต่การค้นพบแหล่งน้ำมันนอกชายฝั่งครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบห้า ได้พลิกโฉมเศรษฐกิจของกายอานาไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก รัฐบาลกายอานาได้ลดบทบาทในการแทรกแซงเศรษฐกิจอย่างมีกลยุทธ์ พร้อมทั้งส่งเสริมการลงทุนต่างประเทศ และแปรรูปรัฐวิสาหกิจในอุตสาหกรรมสำคัญเช่นไม้ ข้าว และการประมง นอกจากนี้การปฏิรูปภาษีและกฎหมายใหม่ๆ ด้านการทำเหมืองและการสำรวจน้ำมันยังช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพและความน่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนต่างชาติ อย่างไรก็ตามกายอานายังคงเผชิญกับความท้าทายทั้งปัญหาหนี้สินจำนวนมาก และการพึ่งพาภาคปิโตรเลียมที่กำลังเติบโตอย่างสูง ซึ่งอาจส่งผลต่อการกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและความยั่งยืนในระยะยาว อันดับ เจ็ด บรูไน บรูไนแม้เป็นประเทศเล็กๆในอาเซียน แต่เศรษฐกิจกลับไม่ธรรมดา ด้วยกำลังซื้อสูงถึง เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามล้านสามแสน บาทต่อคนต่อปี ความมั่งคั่งนี้มาจากบทบาทการเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับ สาม ในอาเซียน และผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวรายสำคัญ อย่างไรก็ตามบรูไนกำลังเผชิญความท้าทายจากการพึ่งพาทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก จึงเร่งเดินหน้ากระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจโดยส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ และพัฒนาภาคส่วนใหม่ๆ เช่น เกษตรกรรม การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และปิโตรเคมี ซึ่งเห็นได้จากโครงการสำคัญอย่างศูนย์กลางปิโตรเคมีสปาร์ค อันดับ หก สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ประเทศในยุโรปตอนกลาง มีชื่อเสียงระดับโลก โดยความมั่งคั่งและค่าครองชีพที่สูงลิ่ว โดยกำลังซื้อเฉลี่ยสูงถึง เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี หรือประมาณ สามล้านสี่แสน บาท แต่ความมั่งคั่งนี้ไม่ได้มาจากเพียงภาคการธนาคารอันเลื่องชื่อเท่านั้น หากแต่มีรากฐานมาจากการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม การพัฒนาอุตสาหกรรม และความมั่นคงทางการเมือง ในฐานะประเทศอุตสาหกรรมยุคแรกๆ สวิตเซอร์แลนด์ มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยมีอุตสาหกรรมหลักอย่างยา เครื่องจักร และสารเคมี เป็นหัวใจสำคัญ กลยุทธ์การส่งเสริมการผลิตในประเทศ แทนการพึ่งพาการนำเข้า กลายเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จทางเศรษฐกิจ แม้จะส่งผลให้ค่าครองชีพสูงตามไปด้วยก็ตาม นอกจากนี้ความเป็นกลางทางการเมืองและความมั่นคง ยังทำให้สวิตเซอร์แลนด์กลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและน่าดึงดูดสำหรับนักลงทุนทั่วโลก เสริมสร้างสถานะทางการเงินให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น รวมถึงกฎหมายมรดกและนโยบายภาษีที่เอื้ออำนวย ก็มีส่วนสำคัญในการช่วยให้ชาวสวิสสามารถรักษามรดกความมั่งคั่งสืบต่อไปได้ อันดับ ห้า นอร์เวย์ นอร์เวย์ ประเทศในกลุ่มนอร์ดิก โดดเด่นด้วยเศรษฐกิจแบบผสมผสานที่พัฒนาอย่างสูง ประชาชนมีกำลังซื้ออันน่าทึ่งถึง หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี หรือประมาณ สามล้านหกแสนบาทต่อคนต่อปี ซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานการครองชีพที่สูง และอัตราการว่างงานที่ต่ำมาก ความมั่งคั่งของนอร์เวย์ส่วนใหญ่มาจากแหล่งสำรองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในทะเลเหนือ ซึ่งสร้างรายได้มหาศาลกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับรัฐบาล รายได้เหล่านี้ถูกนำไปสนับสนุนระบบสวัสดิการสังคมที่แข็งแกร่ง และช่วยให้อัตราความยากจนอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆ รัฐบาลนอร์เวย์ยังบริหารจัดการสินทรัพย์จำนวนมากอย่างชาญฉลาด ผ่านกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ โดยมุ่งเน้นแนวทางปฏิบัติทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และมีการวางแผนเชิงกลยุทธ์เพื่อรักษาความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดโลก โดยเฉพาะในภาคพลังงานและอุตสาหกรรม อันดับ สี่ กาตาร์ กาตาร์ประเทศเล็กๆในตะวันออกกลาง มีแหล่งสำรองปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติมหาศาล ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจทำให้ประชากรมีกำลังซื้อสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี หรือประมาณ สี่ล้านสองแสนบาท กาตาร์ครองตำแหน่งผู้ส่งออกและมีแหล่งสำรองก๊าซธรรมชาติรายใหญ่อันดับ สาม ของโลกกาตาร์ได้ดำเนินแผนวิสัยทัศน์แห่งชาติกาตาร์ สองพันสามสิบ เพื่อกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจโดยเน้นพัฒนาภาคเอกชนและเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้ รวมถึงการลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานและการศึกษา เพื่อลดการพึ่งพาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติภาคการเงินของกาตาร์ยังคงแข็งแกร่งด้วยมาตรการสนับสนุนเชิงรุกจากรัฐบาล แม้จะเคยเผชิญกับการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่กาตาร์ยังคงรักษาความสัมพันธ์ทางการค้าที่แน่นแฟ้นกับตลาดหลักในเอเชีย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง อันดับ สาม ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ ประเทศในทวีปยุโรปที่สร้างปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญ โดยพลิกโฉมจากหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในยุโรปสู่ชาติที่ร่ำรวยที่สุดในปัจจุบันด้วยกำลังซื้อสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี หรือประมาณ สี่ล้านหกแสนบาท ความสำเร็จของไอร์แลนด์มาจากหลายปัจจัย เช่น การเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป นโยบายภาคภาษีที่ต่ำ และแรงงานที่มีทักษะซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ ทำให้สามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศจำนวนมาก การลงทุนด้านการศึกษาอย่างมหาศาล ยังช่วยส่งเสริมทักษะของแรงงาน และขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนของสหภาพยุโรป ทั้งหมดนี้ล้วนผลักดันให้ไอร์แลนด์ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความมั่งคั่งและมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งในยุโรป อันดับ ส อง ลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์ก ประเทศเล็กๆในยุโรปตะวันตกมีชื่อเสียงก้องโลกด้วยความร่ำรวย ประชาชนมีกำลังซื้อถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าล้านสามแสน บาทต่อคนต่อปี ความมั่งคั่งนี้มาจากภาคการเงินและการธนาคารที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ในอดีต ลักเซมเบิร์กเคยเป็นเพียงชนบทที่เงียบสงบ แต่ได้พลิกโฉมอย่างน่าทึ่งจากอุตสาหกรรมเหล็กในศตวรรษที่ สิบเก้า สู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการเงิน การธนาคาร และการบริหารกองทุน โดยเฉพาะความลับทางการธนาคาร ที่เคยทำให้ลักเซมเบิร์กถูกมองว่าเป็นสวรรค์ของการหลีกเลี่ยงภาษี แม้ว่าในปัจจุบันนี้จะมีการปฏิรูปเพื่อควบคุมเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ตาม นอกจากภาคการเงินแล้ว ลักเซมเบิร์กยังเป็นที่ตั้งของบริษัทกระจายความเสี่ยงและดาวเทียมรายใหญ่ รวมถึงภาคการท่องเที่ยวที่สำคัญไม่เพียงเท่านั้น ลักเซมเบิร์กยังมองการไกลด้วยการบุกเบิกการสกัดทรัพยากรในอวกาศ โดยได้เริ่มสร้างกรอบกฎหมายเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ที่น่าจับตานี้อีกด้วย อันดับหนึ่ง สิงคโปร์ สิงคโปร์ ประเทศเล็กๆแห่งอาเซียนได้สร้างปรากฏการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าทึ่ง นับตั้งแต่ได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จากประเทศรายได้ต่ำสู่การเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อสูงที่สุดในโลกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าล้านสี่แสน บาทต่อคนต่อปี การเติบโตของสิงคโปร์เริ่มต้นจากการพัฒนาอุตสาหกรรมและการผลิตอย่างรวดเร็ว ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายทะเยอทะยานที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ สิงคโปร์ยังเป็นผู้นำทางด้านการพัฒนาทุนมนุษย์ โดยอยู่ในอันดับสูงสุดตามดัชนีทุนมนุษย์ของธนาคารโลกประจำปี สองพันยี่สิบ รัฐบาลได้แสดงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องผ่านโครงการต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการปรับตัวและการพัฒนาทักษะของกำลังแรงงาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนความสำเร็จของสิงคโปร์สู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและนวัตกรรมสำหรับประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้า ของโลกจากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศ โดยมีกำลังซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีเท่านั้น อยู่ในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างสูง มีแรงขับเคลื่อนหลักจากภาคการส่งออก การท่องเที่ยว และการผลิตรวมถึงบริการ ด้วยจุดแข็งสำคัญด้านที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่เป็นศูนย์กลางอาเซียน แต่ก็กำลังเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งหนี้ครัวเรือนสูง สังคมสูงวัย การแข่งขันในภูมิภาค และความผันผวนของเศรษฐกิจโลกที่จะต้องเร่งยกระดับนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนในระยะยาว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ สิบ ประเทศร่ำรวยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละอันดับก็ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiam Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ